สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ World Comments พื้นที่ที่เราจะพาคุณไปฟังเสียงของโลก ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง ความขัดแย้งระหว่างประเทศ หรือแม้แต่คอมเมนต์เด็ดๆ จากแฟนๆ ข่าวทั่วโลกค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่นำเสนอข่าว แต่เราพาไปฟังมุมมองจากผู้คนหลายภาษา หลายวัฒนธรรม ที่อาจคิดไม่เหมือนเรา แต่น่าสนใจเสมอ
ทุกคอมเมนต์มีความหมาย ทุกความคิดเห็นมีพลัง และทุกข่าวเราจะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังทางการเมือง หรือยุทธศาสตร์สงครามที่โลกไม่เคยรู้
เพราะเราเชื่อว่าในโลกที่ข่าวสารหลั่งไหลไม่หยุด เสียงของประชาชนจากทั่วโลก คือสิ่งที่ควรค่าต่อการฟังมากที่สุด
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิป เพราะนี่คือ World Comments เสียงของโลกอยู่ที่นี่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังร้อนแรงเลยบริเวณภาคใต้ของซีเรียค่ะ โดยเฉพาะที่เมืองอัสซุวัยดา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชาวดรูซ แล้วก็ตรงพรมแดนอิสราเอลซีเรียด้วยค่ะ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นี่มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย
คือสถานการณ์ตอนนี้มันซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ มีความเคลื่อนไหวสำคัญหลายอย่างพร้อม ๆ กันเลย ทั้งเรื่องกองทัพซีเรียที่เริ่มถอนกำลังออกไปแล้ว
ค่ะ เห็นว่าถอนออกมาจากเมืองอัสซุวัยดาเลย
ใช่ครับ หลังจากการมีการปะทะกันค่อนข้างหนัก แล้วก็มีเรื่องที่ชาวดรูซจากฝั่งอิสราเอลหรือที่ราบสูงโกลานเนี่ยข้ามพรมแดนเข้าไปในซีเรียด้วย
และยังมีเรื่องที่อิสราเอลก็กำลังเร่งสร้างแนวป้องกันชายแดนใหม่อีก โห หลายเรื่องมาก
ครับผม วันนี้เราก็จะพยายามประติดประต่อภาพจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลยครับ ทั้งจากฝั่งรัฐบาลซีเรียเอง ผู้นำชุมชนดรูซ สื่อต่างประเทศอย่างอัลอาราบี แล้วก็มีรายงานจากผู้สื่อข่าวภาคสนาม
มีคำให้การจากสสอิสราเอลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ สสฮามัดอามาน ซึ่งเป็นชาวดรูซเหมือนกัน แล้วก็รวมถึงมุมมองจากผู้นำระดับสูงทั้งประธานาธิบดีซีเรีย อัลชระ แล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านอิสราเอล ยาและผิดด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ที่มันเปราะบางมาก ๆ ตอนนี้ จากมุมมองที่หลากหลายเหล่านี้เนาะ
ใช่เลยครับ พยายามให้เห็นภาพรวมที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย การที่กองทัพซีเรียยอมถอนกำลังออกจากอัสไวดาเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันบอกอะไรเราบ้างคะ
การถอนทัพครั้งนี้เนี่ยมันเป็นผลโดยตรงมาจากการปะทะกันที่รุนแรงก่อนหน้านี้เลยครับ คือมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และก็มีข้อมูลที่ น่าสลดใจมากๆเกี่ยวกับความรุนแรงต่อพลเรือน
มีรายงานว่าโดนทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ตามรายงานระบุแบบนั้น ซึ่งเรื่องนี้มันก็จุดชนวนความตึงเครียดขึ้นมาอย่างหนักเลย จนสุดท้ายก็นำไปสู่การเจรจาหยุดยิงกันระหว่างกองทัพกับผู้นำท้องถิ่นชาวดรูซ
อ๋อ หมายความว่าการถอนทหารออกไปนี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงหยุดยิง แล้วการที่ประธานาธิบดีซีเรียอัลชดาเนี่ยแต่งตั้งให้ผู้นำศาสนาหรือผู้นำท้องถิ่น เข้ามาดูแลความปลอดภัยแทน อันนี้มันจะช่วยได้จริงไหมคะ หรือมันแค่เปลี่ยนรูปแบบความขัดแย้งไปเฉย
เป็นคำถามที่ดีครับ มองในแง่หนึ่ง มันก็เป็นการพยายามลดความร้อนแรงเฉพาะหน้าลงอย่างชัดเจนนะ คือเอาคู่ขัดแย้งโดยตรงอย่างทหารออกไปก่อน
ๆ ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่ง การให้ผู้นำท้องถิ่นดูแลกันเอง มันก็อาจจะตีความได้หลายแบบ อาจจะเหมือนการเป็นเปิดพื้นที่ให้อิทธิพลท้องถิ่นมากขึ้น หรือเป็นการยอมรับไกลๆว่ารัฐบาลกลางอาจจะควบคุมตรงนั้นได้ไม่เต็มที่เท่าเดิม
ก็น่าคิดนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็น่าจะเชื่อมโยงกับอีกเหตุการณ์สำคัญที่เราพูดถึงไปตอนต้น คือเรื่องที่ชาวดรูซจากฝั่งอิสราเอลข้ามแดนเข้าไป
ใช่เลยครับ เชื่อมกันแบบเลี่ยงไม่ได้เลย ภาพที่ชาวดรูซหลายร้อยคนจากฝั่งที่ราบสูงโกลาน บุกฝ่ารั้วเข้าไปที่หมู่บ้านฮาเดอร์ในซีเรียเนี่ย มันสะท้อนอะไรเยอะมาก
ค่ะ เห็นว่ามีถ่ายทอดสดด้วย
ครับ สื่ออัลอาราบีถ่ายทอดสดเลย มันแสดงให้เห็นพลังของสายสัมพันธ์ทางชาติพันธุ์ที่บางทีมันก็แข็งแกร่งกว่าเส้นแบ่งเขตแดนของรัฐชาติอีกนะครับ เป้าหมายเขาชัดเจนว่าต้องการเข้าไปช่วยญาติพี่น้องที่อยู่ในซีเรีย
เป็นภาพที่ทรงพลังมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เหมือนกับว่าความเป็นดรูซในสถานการณ์นั้น มันอาจจะสำคัญกว่าความเป็นพลเมืองซีเรียหรืออิสราเอลไปแล้ว
ครับผม และยิ่งไปกว่านั้นคือมีคำให้การจากสสอิสราเอลที่เป็นชาวดรูซเองด้วย คุณฮามัดอามา
ใช่ค่ะ ที่ท่านข้ามไปฝั่งซีเรียด้วยตัวเอง
ครับ ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่ออิสราเอลไวเน็ตเล่าถึงสิ่งที่ท่านเรียกว่าเป็นการสังหารหมู่เลยนะครับ มีการอ้างถึงการเผาบ้าน การฆ่าผู้หญิง เด็ก แล้วก็มีข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากเรื่องการข่มขืนเด็กผู้หญิงหลายคน
โอ้โห
ครับ รวมถึงการประจานผู้ชายชาวดรูซด้วยการโกนเคราก่อนจะยิงทิ้ง เป็นคำให้การที่ต้องบอกว่ารุนแรงและน่าตกใจมากๆครับ เป้าหมายส่วนตัวที่ท่านบอกคืออยากเข้าไปช่วยเด็กๆออกมา
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ แน่นอนว่าพอมีภาพคนข้ามแดนแบบนั้น แล้วก็มีคำให้การที่รุนแรงขนาดนี้ออกมา ทางอิสราเอลเองก็คงต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับ
ถูกต้องครับ ตอบสนองค่อนข้างเร็วเลย มีรายงานว่าเริ่มติดตั้งสิ่งกีดขวางชายแดนแบบใหม่ เป็นพวกแท่งปูนรูปพีระมิดกับบังเกอร์เล็กๆ เร่งด่วนเลย ตรงแนวกั้นระหว่างเมืองมัดเจียวช้ำฝั่งอิสราเอลกับหมู่บ้านฮาเดอร์ฝั่งซีเรีย
เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนข้ามไปมาอีก
ครับ ป้องกันการข้ามแดนซ้ำรอย แล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่กองทัพซีเรียจะถอนกำลังเนี่ย ไม่นานก่อนหน้านั้นอิสราเอลก็เพิ่งมีการโจมตีทางอากาศหลายครั้งในซีเรีย
อ๋อ ใช่ค่ะ มีข่าวโจมตีไปถึงในดามัสกัสเลย
ครับ มีเป้าหมายที่เป็นอาคารบัญชาการในดามัสกัสด้วย ซึ่งการโจมตีครั้งนั้นมันก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงในอิสราเอลเองเหมือนกัน
ยังไงเหรอคะ
คือทางผู้นำฝ่ายค้านยาลาและปิดออกมาวิจารณ์เลยครับว่าการโจมตีดามัสกัสตอนนั้น อาจจะเป็นการทำลายความพยายามสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคที่กำลังทำกันอยู่
ค่ะ
เขาเสนอว่าน่าจะมีวิธีอื่นในการช่วยเหลือชาวดรูซมากกว่าที่จะไปโจมตีโครงสร้างของรัฐบาลซีเรียโดยตรง แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลอิสราเอลเอง มีใช้คำว่าวินัยมากกว่านี้ เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าทำอะไรตามอำเภอใจ
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจ ในขณะที่ทางฝั่งประธานาธิบดีซีเรียอัลชาระล่ะคะ ท่านมองเรื่องนี้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องที่อิสราเอลดูเหมือนจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวดรูซมากขึ้น
มุมมองของอัลชาระนี่ค่อนข้างแข็งกร้าวเลยครับ เขาออกมากล่าวหาเลยว่า อิสราเอลกำลังใช้ประเด็นมนุษยธรรมเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อจะเข้ามาแทรกแซง แล้วก็สร้างความวุ่นวายทำให้ซีเรียอ่อนแอลง
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าชาวดรูซเป็นส่วนหนึ่งของซีเรีย รัฐบาลซีเรียจะปกป้องพวกเขาเอง ก็เป็นการตอบโต้ทางการทูตที่ชัดเจนครับ
ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย แม้ว่าการถอนทหารซีเรียออกไปจากอัสซุวัยดาอาจจะดูเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นบ้าง แต่ภาพรวมจริง ๆ คือสถานการณ์ยังอันตรายแล้วก็ไม่แน่นอนมากมาก ๆ เลยนะคะ
เปราะบางมากครับ สิ่งที่เหตุการณ์นี้มันตอกย้ำให้เห็นชัดเจนเลยคือ อัตลักษณ์ร่วมกันทางชาติพันธุ์ของชาวดรูซที่ถึงแม้จะกระจายตัวอยู่ในหลายประเทศเนี่ย มันสามารถกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
ที่จะจุดชนวนความขัดแย้งข้ามพรมแดนขึ้นมาได้ง่าย ๆ แล้วก็ท้าทายเส้นแบ่งเขตแดนที่มีอยู่เดิมด้วยครับ
สุดท้ายนี้ค่ะจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ มันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราต้องคิดต่อหรือจับตามองเป็นพิเศษบ้างคะสำหรับอนาคตของพื้นที่ตรงนี้
ครับ ผมว่าอนาคตของภูมิภาคนี้คงต้องขึ้นอยู่กับการรักษาข้อตกลงหยุดยิงที่ยังดูอ่อนไหวมากๆนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถของทุกๆฝ่ายที่จะหันหน้ามาคุยกันจริง ๆ จังๆ
ค่ะ
แต่คำถามที่มันน่าขบคิดมากๆก็คือไอ้สายใยทางชาติพันธุ์ที่เราเห็นว่ามันดูจะเข้มแข็งกว่าเส้นพรมแดนเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความเข้าใจกันมากขึ้น หรือมันจะกลายเป็นรอยร้าวใหม่ที่พร้อมจะจุดชนวนความขัดแย้งระลอกต่อไปในภูมิภาคนี้ได้อีก อันนี้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวม มุมมอง และเสียงสะท้อนจากหลากหลายผู้คนทั่วโลก ในประเด็นที่เรานำเสนอวันนี้ครับ
คุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือมีมุมมองที่แตกต่าง
แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพราะที่นี่เราเปิดพื้นที่ให้เสียงของทุกคนมีความหมาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคอมเมนต์จากทั่วโลก ที่เราจะรวบรวมมาให้คุณในคลิปต่อไป
นี่คือ World Comments เสียงของโลกอยู่ที่นี่ World Comments the voice of the world.